เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปนะครับ ผมไม่ได้เลิก Delta Force นะ โอเค วันนี้เรามารีวิวปืนที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับในเกม Delta Force เลยก็คือปืนนี้เลยฮะ Vector ครับ setup ที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ผมเล่นในโหมด Warfare ซะส่วนใหญ่นะ ก็เลยใช้แม็กเป็น 70 นัดเลย คือแบบไม่ต้อง reload บ่อยๆอยู่ แต่ผมก็ reload บ่อย แป๊บๆเดียวมันก็หมดฮะ 70 นัดเนี่ยบาเรลก็ทั่วไปนะฮะเป็น Vector นะครับ เป็น long sword stock ก็เป็นของมันเลย Vector Resonance ตรง Foregrip ผมจะใช้เป็น Mini Hand Stop นะ ผมไม่ได้ใช้เป็นอันนี้นะ แต่ถ้าใช้อันเนี้ยคือมันดีไหม มันดี มันจะคุมง่าย ผมลองใช้ระหว่าง Mini Hand กับตัวจับเฉียงอะ่ะ เออผมว่าผมชอบอันนี้มากกว่าผมว่าผมชอบ Mini Hand Stop มากกว่า ก็เลยเล่นนี้ ถึงมันจะบวกค่าน้อยนะ <laughs> ถึงมันจะบวกค่าน้อยก็เถอะนะ อันนี้ก็ทั่วไปเลย Sandstorm ครับที่เขาใช้กัน โอเค ก็มีประมาณนี้ฮะ ส่วนการ calibrate เหรอ calibrate ก็บาเรลฮะ เต็ม 2 หลอดเลย ปุ๊บปุ๊บ เอา muzzle velocity นะให้กระสุนมันถึงศัตรูเร็วที่สุด แล้วก็ firing stability ก็คือระหว่างยิงจะนิ่ง Foregrip ก็ปุ๊บขวาสุดเลยนะครับ ก็คือได้นิ่งเมื่อมันจะยิงนิ่งมากขึ้นครับเมื่อเดินเนี่ยเรามันต้องมีซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่แล้วถูกไหมครับโอเคก็ทำให้มันนิ่งขึ้นเนาะส่วน stock ก็อันบนเป็นขวาสุดเลยครับ ให้มี extra control หน่อยเพราะว่า Kit เป็นปืนที่ลั่นเร็วมาก พอมันลั่นเร็วปุ๊บ มันจะคุมไม่อยู่ แค่นี้ผมยังคุมไม่อยู่เลย โอเค ก็มีประมาณนี้ฮะที่ผมเล่นบ่อยๆ setup นี้เลย ส่วนที่จะเปลี่ยนก็มีจะเปลี่ยนพวกแม็กให้เป็น 40 นัดอะไรเงี้ย ถ้าจะเอาความคล่องตัวนะ เกมไหนที่แบบอยากเล่นแม็ก 40 ก็เล่น 40 อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่หลักๆจะเป็นมานี่เลยแม็ก 70 แล้วก็ long sword ยาวๆอย่างนี้ นึกว่า AR ฮะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่า let's go โอ้ยกูยิงไม่โดนเลย จะเห็นนะ
Smoke barrage ready.
ตายฮะ
Get some shade.
เฮ้ยตายทีดิเพื่อน ตายทีดิโอ้จะมารีวิวคิดรีวิวก๊อกเฉยเลยอุ้ยไอ้เหี้ยมันเห็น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 กูแล้วมันเห็นกูแล้วโอ้โอ้แม็กหมดแม็กหมดแม็กหมดจ้าโอ้ว้าวมันเห็นผมไป
Bite the bullet. You'll be fine.
ชุบเพื่อนก่อนนะชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเพื่อน อะไรอ่ะเพื่อน AR หรอ
Aim smoke screen!
อ้าวมีคนนอนเนียนมีคนนอนเนียน
Healing in progress.
Objective Bravo clear. Stay front. Enemy units marked. Eliminate them at all costs.
ผมว่าข้างหน้ามีข้างหน้ามี อะไรล่ะครับ สู้คิดหรอ
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 2.
สู้คิดหรอ โอ้ เข้านู้นก็มีคน
Objective Charlie 2 clear. Objective Charlie 2 secure.
Take some cover!
นี่C2เหรอ เอ๊ะผมจะต้องหลอย เพราะตรงนี้มีคนมา
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 1.
มาแล้ว
The enemy has taken over Objective Charlie 2.
สวยโอ้ยดูว่าไปตายซะแล้ว
Healing in progress.
โอเคฮะแตกพ่ายเฮ้ยมีคน
We've neutralized Objective Charlie 1.
ยึด โอเคฮะ ยึดคืนก่อนยึดคืนก่อน
The enemy is attacking Objective Charlie 2. Your orders are to advance, attack, and advance again.
โอ้ บ้าน่ะทำไม โอ้ยโอ้ยตกใจอยู่ยิงอย่างนี้
This is their last stand.
โอ้ตรงนี้ยากอยู่เด้อ
Take the sector.
ยากอยู่ครับ แต่ว่ามันยากครับมันมีข้างใต้แล้วก็ตรงนู้นอ่ะค่อนข้างยากเลยแต่เราก็จะสู้อ่ะทุกคน เราสู้ด้วยคิดของเราดูกดโชว์ปืนอ่ะเป็นไง skin นี้หาได้ช่วงกิจกรรมนะครับ เหมือนเขาจะแจกฟรีแหละ
Do something while it lasts.
ยิงขายิงขาขาเป๋หมดแหละโอ้โทษ
We've neutralized objective Delta 1.
You okay?
Objective Delta 1 is ours.
Strategic beacon ready to deploy.
ที่เกิดมันต้องอยู่แถวนี้ผมว่าใช่ เพราะที่เกิดมันอยู่แถวนี้ กูเจอละ โอเค
One objective left. You're almost there. Strategic beacon deployed.
สวยฮะ โอ้คิดผมรูดหมดนะจังหวะนี้โอ้โหยัง โหดนะครับ
Objective Delta 1 is under attack.
setup นี้
Victory in sight. They can't hold much longer. We've neutralized objective Delta 2.
Strategic beacon ready to deploy.
All enemy forces neutralized.
โอ้ยตัวสุดท้าย พอดี
Nice work.
<laughs> อ่ะโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Kriss Vector ที่ผมใช้นะส่วนเอานี้เดี๋ยวถ้าใครอยากลองใช้เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ใต้ description นะครับสามารถก็ไปใช้ได้เลย calibrate เรียบร้อยแล้วหรือว่าเอาไปปรับจูนใช้ตามสถานการณ์หรือว่าตามตัวเองชอบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ setup นี้อาจจะไม่ได้เป็น setup ที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันเป็น setup ที่ผมใช้เยอะที่สุดและเป็นปืนที่ผมแบบใช้บ่อยอ่ะในเกมนี้นะในเกม Delta Force นะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นปืนอะไรหรือว่าเป็นคลิปยังไงฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย